นี่คือ CUBOT KingKong Power มือถือสุดแกร่งกันน้ำกันกระแทก แบต หนึ่งหมื่นหกร้อย มิลลิแอมป์ทุกคน ดูความหนานะครับ ใช้ได้เลยนะ ดูดิ แถมยังทนทานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกแปด ไอ พี หกเก้า ไฟฉายคู่ความสว่าง ห้าพัน ลูเมน จะใหญ่ไปถึงไหน ดูดิ ได้เครื่องมานี่ยังไม่ได้เปิดดูเลยนะ เดี๋ยวรอเปิดดูพร้อมกันนะครับ มาดูที่ตัวกล่องกันก่อนนะ นี่ตัวกล่อง King Kong Power cubot ที่ด้านหลังก็จะมีสเปคคร่าวๆนะครับ ขนาดหน้าจอ หกจุดสี่เก้าเจ็ด นิ้ว อ่า เป็น หกจุดห้า นิ้วแล้วกันเนาะ ขนาดหน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว Full เอช ดี Plus กล้องหลังความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล ตัวนี้ใช้ชิปของ MediaTek เอ็ม ที แปดเจ็ดแปดแปด แบต หนึ่งหมื่นหกร้อย มิลลิแอมป์ Type C Power by Android ตัวนี้ใช้ Android สิบสาม ตัวใหม่ล่าสุด เปิดออกมา มือถือปกติ ปกติมือถือจะอยู่แบบนี้ นี่ ประมาณนี้นะ อ่า แต่ผมเอาออกมาก่อนนะครับ มีอะไรบ้าง เข็มจิ้มซิม เข็มจิ้มซิมนี้ต้องใช้อันนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมต้องใช้อันนี้นะครับ มีซองกันชื้นซิลิก้าเจลด้วย อันนี้เอามากินไม่ได้นะ มีคู่มือและ Quick Start Guide อ่า มีฟิล์มกระจกแถมให้ด้วยทุกคน อันนี้ดีเลย ผมจะบอกว่าตัวมือถือนี่ไม่ต้องใส่เคสก็ได้นะครับ แข็งแรง แข็งแกร่งทนทานอยู่แล้ว เพิ่มเติมหาฟิล์มกระจกมานี่เป็นทางเลือกที่ดีเลยนะ มีอะไรอีก มีหูฟังแถมมาให้ สายชาร์จ Type C จะเป็นสาย ยู เอส บี C to ยู เอส บี C แล้วก็อะแดปเตอร์ สามสิบสาม วัตต์ ตัวนี้จ่ายไฟ max อยู่ที่ สิบสอง โวลต์ สองจุดเจ็ดห้า แอมป์ หรือ สามสิบสาม วัตต์ สำหรับอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีอยู่เท่านี้ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูที่รอบๆของตัวเครื่องกันก่อนนะครับ เริ่มจากด้านขวานะ ปุ่มไฟฉายนะครับ ปุ่มปิดเปิดไฟฉาย ปุ่ม power เป็นปุ่มสแกนนิ้วไปในตัว มาที่ด้านซ้ายจะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง มีช่องใส่ซิม ช่องใส่ซิมผมจะบอกว่า แกะยากมาก ถ้าใครไม่มีเล็บนะ แกะยากมากทุกคน นี่ผมยังต้องใช้อุปกรณ์ช่วยเลยนะ มันแน่นมาก ดูนะ ดูทุกคน ผมไม่เคยเห็นช่องใส่ซิมนี่ที่แข็งแกร่งขนาดนี้มาก่อนเลย ที่ผมบอกว่าต้องใช้เข็มจิ้มซิมอันนี้นะครับ เพราะว่า มันจิ้มลึกมากทุกคน นี่จิ้มลึกมาก จิ้มเสร็จปุ๊บไม่เด้งออกด้วยนะ ดึงต่อ โอ้โห นี่ ต้องดึงออกมาอีกนะ ถ้าใส่ซิมก็จะเป็นแบบไฮบริด สามารถใส่ซิมได้สองซิม หรือว่าจะใส่อีกหนึ่งเมมกับอีกหนึ่งซิม ตัวนี้รองรับ สี่จี นะครับ ถ้าใส่สองซิมก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าใส่หนึ่งเมมกับอีกหนึ่งซิมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รุ่นนี้ถ้าใครจะเอาไปลุยน้ำนะ ตรงนี้สำคัญนะครับ เราต้องปิดจุกให้แน่นด้วยนะ ซึ่งผมว่า มันแน่นอยู่แล้วแหละ ดูดิ โอ้โห นี่ อย่างแน่นเลยอะ แน่นมาก มาที่ด้านบนก็จะมีไฟฉายคู่ความสว่าง ห้าพัน ลูเมน สว่างมาก เดี๋ยวมาทดสอบกันอีกที มาที่ด้านล่างก็จะมีไมค์ ช่องเสียบสายชาร์จ Type C เราต้องงัดอีกแล้วนะครับ นี่ คือมันแน่นมากนะ จากที่เคยรีวิวมาหลายๆรุ่นนี่ ของ CUBOT นี่เปิดจุกยากมากนะครับ จุกเขาแน่นมาก อันนี้ช่องเสียบสายชาร์จ Type C ถ้าจะเอาไปลุยน้ำตรงนี้ปิดให้แน่นด้วย น่าจะมีสองจุดนะครับที่ต้องปิดให้แน่น ถ้าปิดสองจุดแล้วลุยน้ำได้แบบสบายเลยนะ มาดูที่กล้องหลังนะ กล้องหลังก็จะมีอยู่สามตัว กล้องหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มีเลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล มีเลนส์ Night Vision นะครับ ยี่สิบ ล้านพิกเซล ในส่วนนี้ด้านขวาจะเป็นไฟแฟลช ตรงกลางกับด้านซ้ายจะเป็นอินฟราเรด ตรงนี้จะเป็นลำโพง ลำโพงอยู่ที่ข้างหลังและก็ไมค์ตัดเสียง ดูดีไซน์นะครับ มีความรู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นยางนะ เป็น rubber แล้วก็จับกระชับแน่นอน ฝืดนะ ตรงนี้ดูลายเขานะ ผมว่าดูสวยอ่ะ อันนี้สวยแบบแข็งแกร่งนะทุกคน ดูดิ ดูความหนานะ แบต หนึ่งหมื่นหกร้อย มิลลิแอมป์ โอ้โห อันนี้มือถือแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ ลองเปรียบเทียบดูนะ โอ้โห หนึ่งหมื่นหกร้อย มิลลิแอมป์เลยนะตัวนี้ รอบๆตัวเครื่องก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาทดสอบลองเปิดเครื่องดูพร้อมกันเลยนะครับ ลอกเลยนะครับ นี่ ขนาดหน้าจอใหญ่ หกจุดห้า นิ้ว Full เอช ดี Plus กล้องหน้าความละเอียดจะอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะ ตัวนี้เป็นกล้องแบบเจาะรูนะครับ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องดูพร้อมกันเลยนะ โอ้โห เปิดเครื่องมาสว่างมากเลยนะ CUBOT Power by Android นี่ โอ้โห ทุกคน ดูจอสวยไหม เฮ้ย จอสวยใช้ได้เลยนะ แล้วก็ ทัชลื่นอยู่ ไม่มีแอปแฝงเลย โอ้อันนี้น่าจะเพียวๆเลยนะ ดูที่ Control Center นะครับ เพียวๆ แทบจะเป็นเพียว Android เลยนะทุกคน ไหนดูการตั้งค่าสิ ความจุของรุ่นนี้ สองร้อยห้าสิบหก กิก ใช้งานไป สิบเจ็ด กิกนะ นี่ดู ระบบ สิบเอ็ด กิก แอป หก กิก นอกนั้นไม่มีอะไรเลยนะครับ เพียวๆ ถ้าไม่มีให้ปรับ refresh rate หมายความว่าตัวนี้ refresh rate หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ อันนี้ก็ตามปกตินะ refresh rate หกสิบ เฮิร์ตซ์ ผมมีความรู้สึกว่ากระจกเขาดูลื่นนะ กระจกหน้าจอดูลื่น และมีความรู้สึกว่า มันแข็งแรงอ่ะ แข็งแกร่งอ่ะ เวลากดมันไม่ยุบยั่วแบบทุกคน มาดูที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ รุ่นนี้แรม แปด กิก สามารถเพิ่มแรมเสริม Memory Expansion ได้ สามารถเพิ่มแรมเสริมได้อีก แปด กิก นี่เราต้องกดเปิดตรงนี้นะ Memory Expansion กดเลย เดี๋ยวมาดูกันกดโอเคนะครับ CUBOT KingKong Power โอ้โห ชื่อรุ่นนี้โคตรเท่ผมนะชอบมากเลยนะ King Kong Power ช่วงรอนี่ดูขอบของเขานะ เป็นสไตล์ของมือถือสุดแกร่งนะครับ Rugged Phone ก็จะเป็นแบบนี้นะ มือถือกันน้ำกันกระแทก สะเทินน้ำสะเทินบก ขอบต้องอย่างนี้เลย หลังจากที่รีสตาร์ทเครื่องนะ นี่ตอนนี้เปิดแล้วนะ Memory Expansion เดี๋ยวตลอดการรีวิวผมจะเปิดแบบนี้ไว้ สำหรับ Wi-Fi ของรุ่นนี้รองรับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ อ๋อ รุ่นนี้มี เอ็น เอฟ ซี ด้วยนะทุกคน ไหนดูซิ นี่มี เอ็น เอฟ ซี ด้วย ลองเปิดไฟฉายสิ สว่างจ้าทุกคน สว่างจ้ามาก อือหือ กล้องโฟกัสไม่ได้เลย สว่างมากตอนนี้ เขาน่าจะมีฟังก์ชันไฟฉายไฟกระพริบอะไรแบบนี้เนาะ เดี๋ยวผมต้องลองหาดูก่อน ดูนะ อือหือ มันสว่างมาก สว่างมาก ดูดิ โอ้โห กล้องจะเสียไหมเนี่ย มือถือเครื่องนี้ผมได้มาจากร้าน RuggedPhoneThailand ราคาเปิดตัวช่วงนี้จะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ อันนี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะ ถ้าใครต้องการมือถือสายอึกถึกทนแบบนี้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ลองกดเข้าไปดูได้นะครับ เดี๋ยวขอตัวไปทดสอบก่อน เดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้แน่นอน